พร้อมยังพร้อมยัง
เวลาที่เหลือถ่ายรูป
อาเหม็นมาเตอาเกีย
เรียกนะ โอเค
อะไรนะ
ใกล้ๆเลยก็ได้
หมิวมายืนตรงนี้ดิดีกว่าไม่เข้ากล้องมาวะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ใกล้ๆเลยเดี๋ยว
เอาละ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาจากโรงเรียนสารวิทยานะครับเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5นะครับคือจะมาสอบถามคุณลุงเกี่ยวกับว่า ชุมชนนี้มีปัญหาอย่างไรนะครับก็คือจะถามเกี่ยวกับว่าชุมชนนี้มีปัญหาหนี้สินหรือเปล่าครับ
อ๋อนี่เป็นชุมชนของข้าราชการ
ครับ
ในเขตก็คือเป็นชุมชนของข้าราชการแต่บอกชื่อลุงก่อนนะ ลุงชื่อพันตรี phaiwan sriree อยู่ชุมชนนี้ก็รับราชการที่นี่ ส่วนปัญหาหนี้สินเนี่ยก็80% มีการกู้สหกรณ์
ครับ แล้วคือสาเหตุหนี้สินนี่มันคือมันเกิดมาจากอะไร
เกิดจากหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้จ่ายในการ ครอบครัวเงินเดือนบางทีไม่พอใช้อย่างเช่น ช่วงเปิดเทอมนี่ก็ต้องกู้มา เพื่อจะใช้จ่ายในเรื่องลูกเพื่อค่าเทอมค่ารักษาบ้างแล้วก็บางอย่างก็บางทีก็มี หนี้อย่างเช่นที่ เกินตัวก็คือพวกรถยนต์ซื้อรถยนต์พวก ปัจจัยที่6ปัจจัยที่5 16รถยนต์บ้าน
วิ่งไปนะคะ
ที่กู้มาเพื่
อยากวิ่งไปนะคะ
อที่จะอนาคตหลังจากเกษียณแล้วจะได้มีที่พักอาศัย
แล้วคุณลุงคิดว่าจะแก้ไขปัญหาหนี้สินยังไงครับ
เปิดเองดิ
ก็การแก้ไขปัญหาหนี้สินตามจริงมันก็ไม่ยากถ้าเกิดเรามีความพอเพียง
มันเหมือนมัน
คือพอรู้ว่าเงินเดือนเท่านี้สมควรใช้จ่ายเท่าไหนแล้วก็นอกจากรู้การพอเพียงแล้วต้องรู้จักการออม รู้จักวิธีการ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแต่ละเดือนว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างในเดือนจะได้แก้ปัญหา ถ้าเกิด เราไม่เคยทำบัญชีค่า รายรับรายจ่ายเราก็จะใช้เงินของตัวเองใช้เงินกู้ สหกรณ์กู้เงินจากบัตรเครดิตกู้เงินนอกระบบจนกระทั่งเป็นหนี้สินแล้วก็ไปไม่รอดแล้วทีนี้ก็คือเรียกว่าเป็นหนี้สินล้นตัว
คำถามต่อไปก็คือจะถามเกี่ยวกับว่าสมมติว่าถ้าคุณลุงมีรายได้ต่ำแล้วรายจ่ายสูง ไม่ใช่สมมติครับคือถ้าตอนเนี้ยคุณลุงเป็นอยู่คือคุณลุงจะแก้ไขปัญหายังไง
รายได้ต่ำแต่รายจ่ายสูงจริงๆถ้าเกิดเรามีเงินออม ที่ผ่านมาแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเงินนั้นมาแก้ปัญหาได้ คือพูดง่ายว่า บางอย่าง ถ้าเกิดเรารู้ตัวเองว่าเราสมควรจ่ายเท่าไหนในภายในครอบครัว รู้ว่าอนาคตเรามีลูกกี่คนเราต้องคำนวณว่าปีนึงเราต้อง มีเงินที่จะต้องมาหมุนเวียนที่จะมาเสียแก้ปัญหาเท่าไหร่ถ้าเกิดเรามีเงินออมรับรองว่าแต่ละคนก็สามารถ ผ่านภาวะไปได้
ปัญหาว่างงานคุณลุงก็ไม่ น่าจะมีเพราะว่ารับราชการอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ขาดที่ดินทำกินคุณลุงก็รับราชการเช่นกันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับที่ดินสักเท่าไหร่ ใช่ไหมครับลุง
ใช่
แล้วก็คุณลุงคิดยังไงเกี่ยวกับปัญหาค่าครองชีพสูงในประเทศไทยครับตอน
ตอนนี้ปัญหาค่าครองชีพสูงมันมี กระทบต่อทุกอาชีพไม่ว่าเป็นชาวนาข้าราชการแม้กระทั่งค้าขายเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง ทุกวันนี้ก็คือแก้ปัญหาคือเราต้องรู้จักพอเพียงรู้จักถ้าเกิดว่า ออกไปข้างนอกไปทานอาหาร ครั้งหนึ่งก็1,500ครั้งละพันเราก็มารับประทานซื้อมาทำ ทานที่บ้านหรือไปถ้าเกิดเราเสื้อผ้าแฟชั่นทันสมัยเราก็ซื้อ เฉพาะเท่าที่ไม่ต้องมีแบรนด์เนมอะไรมากมายพอเพียงถ้าเกิดใช้เศรษฐกิจในหลวงมาแล้วรับรองว่าทุกคนอยู่ได้ ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะ มีรายได้หรือไม่มีรายได้นะบางคนไม่มีรายได้ก็ทำเกษตรกรรมก็ พอเพียงก็กินเท่าที่เรามี ใช้เท่าที่เรา มีใช้
แล้วคุณลุงคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่าแรงงานก็คือค่าเงินเดือนรายได้ที่เราได้เนี่ยคุณลุงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่าครองชีพ
ราย ได้ที่เราได้มามันสูงคือมันต่ำคุณลุงคิดว่ามีปัญหากับคุณลุงไหมครับ
จริงๆก็มันก็ย้อนกลับไปจากข้อแรกเหมือนกันถ้าเกิดว่าอย่างประเทศเรานะ รายได้ เราอยู่ระดับปานกลางนะถ้าเกิดไปเทียบกับเขมรไปเทียบกับพม่าเขาแย่กว่าเรานะ แต่เขาทำไมเขาอยู่ได้เขาก็อยู่แบบพอเพียงคือเขาต้องรู้สภาวะเขาต้องใช้จ่ายยังไง
อ่า
ถ้าเกิดไม่ใช้เกินตัวรู้จักใช้จ่ายรู้จักเก็บรู้จักออมรู้จัก ปลูกผักปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์กินเองมันก็ นำมาใช้จ่าย ถัวเฉลี่ยคือสามารถให้รอดได้พูดง่ายว่าแม้กระทั่งอยู่ในป่าเองเขายังอยู่ได้เลยเมื่อก่อนยังไม่มีรายได้อะไรสักบาทอยู่ในป่าล่าสัตว์เขาก็อยู่ได้แต่ว่ามันจะความอำนวยความสะดวกก็ไม่แบบ เหมือนในเมืองกรุงแต่ทุกอาชีพหรือว่าทุกชนชั้น สามารถอยู่ได้ในสังคมแต่ว่าจะอยู่แบบไหนนะอยู่แบบพอเพียงหรืออยู่แบบไม่ถึงกับอดอยากแต่ว่าขยัน คนเราต้องมีความขยันมีความคิดมีการศึกษาก็สามารถจะให้บรรลุ คือชีวิตรอดไปได้ไม่ต้องถึงขั้นรวยแค่รอดอยู่ได้แน่นอน
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวข้อที่สองเสร็จแล้วข้อหนึ่ง เขาตอบว่า อันเนี้ยเขาที่เขาประเมิน